สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบชน5 Channel นะครับ เช้านี้ก็ จะพาเพื่อนๆ นะครับไปเที่ยว ทำบุญไหว้พระกันนะครับ ที่ แถวแถวอยุธยานะครับอยุธยา ก็จะทำคอนเทนต์ไปในตัวด้วยครับทำคอนเทนต์ทำคลิป ลงในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัด จะพาเพื่อนเพื่อนไปที่วัดพนัญเชิงนะครับ แล้วก็เที่ยวชมบรรยากาศนะครับ แถวเมืองอยุธยานะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงแถว ถนนกำแพงเพชร2ครับกำลังจะออก วิภาวดีรังสิตนะครับ มุ่งหน้า ถนนวิภาวดีรังสิต อันนี้อยู่แถวถนนกำแพงเพชร2ครับผม วันนี้ก็อากาศ ปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งสดใส แดดน่า จะร้อนนะครับวันนี้ ดูแล้ว อากาศเปิดนะครับ น่าจะร้อนวันนี้ อากาศน่าจะร้อนอากาศปลอดโปร่งครับเมฆฝนก็ ไม่มีนะครับวันนี้ แสงแดดนะครับ อ่อนๆสายๆน่าจะแดดเปรี้ยงครับวันนี้ อันนี้มี เพื่อนทาง YouTube นะครับ เดินทางไป ท่องเที่ยวครับ สถานที่ท่องเที่ยว อันเลื่องลือระดับโลก ระดับโลกก็จะว่าได้นะครับเนาะ มีเพื่อนๆช่อง YouTube นะ ไปเที่ยวแถวๆโน่นแล้วครับ อีสานเหนือนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของ เมืองมุกดาหารนะครับ รูปปั้น พญานาคพ่อปู่ปาริจิตนคราชนะครับ แห่งบ้านกกอก ผม มีโอกาสก็จะไปทำคอนเทนต์ที่นั่น เช่นกันนะครับ ไว้ ไปติดตามงานหรือว่าไปทำงานแถวๆนั้นนะครับแถวๆอีสานเหนือก็จะแวะไป กราบขอพรนะครับ องค์ พ่อปู่พญานาค ปรินาคานคราชนะครับ ของ บ้านกกอกนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ว่ามีประวัติ การก่อสร้างนะครับ ที่ จะว่าไปแล้วก็ นะครับเนาะ การก่อสร้างองค์ปู่ปาริจิตนคราชนี่ก็ มีการติดขัด มีการ ขัดแย้งกันนะครับเนาะ ระหว่าง ประชาชนสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายอีกฝ่ายก็ ฝ่าย ทาง แม่ผู้สูญเสียครับ ฝ่ายก็เป็นฝ่าย ของลุงพลนะครับเนาะ ก็ จะว่าไปแล้วก็อยากให้ สร้างให้เสร็จนะครับจะได้เป็น แลนด์มาร์คหรือว่าสถานที่ ท่องเที่ยว แห่งใหม่ครับของมุกดาหารนะครับ อยู่ติดริมถนน ตอนนี้ก็ยกให้เป็นของ สาธารณประโยชน์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะครับ ยกให้เป็นของ สาธารณะนะครับ แขกไปไทยมาก็ได้แวะชมแวะ นะครับ กราบไหว้ตามความเชื่อนะครับของแต่ละคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ พอดีขับรถไปด้วยนะครับเนาะ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่ไปเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อน ที่ไหนก็ให้เดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะครับ ช่วงโควิดก็ นะครับเนาะ New Normal ครับ ช่วยกัน ระงับการแพร่เชื้อนะครับ โควิด โดยการใส่แมสนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ2 เมตรนะครับ ใส่แมส เจลล้างมือนะครับ หลังจากสัมผัสสิ่งของต่างๆนะครับเจลล้างมือต้องล้าง เป็นประจำนะครับล้าง ให้เป็น ติดนิสัยนะครับและเจลล้างมือนะครับ เผื่อว่าเราไปหยิบจับของ ที่ว่ามี โรคโควิดนะครับตกค้างอยู่นะครับ เวลาเรามา แตะเนื้อต้องตัวหรือว่า แตะต้องใบหน้าครับจะได้ไม่ต้องมี โรคโควิดมาติด ใน ร่างกายของเรานะครับนะ ยังไงก็ขอ ให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ